นะเดี๋ยวเซนเซมาลูก นะเดี๋ยวเซนเซมาลูกนะตื่นแล้ว
I'min. Oh, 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 thinking about the way we mm, mm, just why mm, mm, oh, thinking about the way we mm,
ลิลี่เขาขึ้นบ้านกันแล้วลิลี่
yeah. 잠시 멈춰서 너와 내가 나누는 말 생각해. 시간은 흘러 이젠 여기까지. Feels better that we're on our separate ways. Our memories faded.
แต่งตัวลูก
Sometimes I, I think of you. 너 없이 뭔가 좀 공 허 해.
นี่นะแต่งตัวลูก วันนี้ก็คุณครูมาสอนพิเศษนะคะ นี่ริคุกับนินากำลังเรียนพิเศษอยู่แล้ว ส่วนเลโอก็มาเริ่มเรียนตอน สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ ช่วงนี้เลโอยังเรียนชั่วโมงเดียวนะ แต่คิดว่าถ้าแบบเหมือนกับว่าโตขึ้นเรื่อยๆแล้วแบบต้องเตรียมไปสอบม.ปลายก็อาจจะให้เรียนเป็นสองชั่วโมงนะคะ ส่วนบีก็มาทำงานค่ะ มาทำงานรอ แต่วันนี้ก็ไม่น่าจะพาไปไหนไกลนะคะ ก็น่าจะไปกินข้าว เพราะว่าลีนาบอกว่าลีนามีนัดไปเล่นกับเพื่อนอีกแล้วค่ะ นี่นะคือแบบสายเที่ยวเล่นสุดๆ ยิ่งกว่าเลโอ ยิ่งกว่าลิคุอีกนะคะเนี่ย เพิ่งอยู่ปสอง โอ้โห เที่ยวเล่นเก่งมาก แต่ก็คือเด็กญี่ปุ่นอ่ะ เขาจะแบบว่า ไปเที่ยวเล่นกันอย่างนี้ไปเองแบบเรียกว่าไปแทบจะรอบเมืองแถวๆนี้เลยค่ะ เพราะว่าบ้านเมืองเขาค่อนข้างที่จะปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะ พ่อแม่เขาก็เลยแบบ โอ้ย ปล่อยลูกเล่นกันแบบ ฟรีสไตล์เลยอะค่ะ บางคนตั้งแต่ปหนึ่งนี่ปั่นจักรยานทั่วเมืองแล้วนะคะ แต่บ้านเราก็ยังไม่ให้ปั่นจักรยานก็ เดินไปเอานะคะ เขาก็จะมีอีเมลของเมืองนะคะ มาแจ้งเตือนเรื่องต่างๆ เช่นแบบ อ้าว วันนี้ตอนกี่โมงกี่โมง มีคนแปลกๆ น่าสงสัยเป็นผู้ชายใส่แว่น อะไรก็ว่าไป มาคุยกับเด็ก อ่ะ เท่านี้ก็กลายเป็นข่าวลงใน เอ่อ อีเมลของเมืองแล้วนะคะ คือทุกคนเขาก็ค่อนข้างที่จะช่วยกันดูแลเด็กๆอ่ะ เด็กๆนี่ถือเป็นแบบ เรียกว่าสมบัติของชาติของญี่ปุ่นเลยนะคะ คือให้ความสำคัญกับเด็กๆกันมาก
Thinking about the way we think about the way we just.
ลิลี่อยู่ไหนลูกลิลี่ ลิลี่ ลิลี่ไปไหนอะลูกหึ ทำไมลิลี่เขาไม่มาคะ ก็เดี๋ยววีกับป๊าป๋าจะออกไปทิ้งขยะรีไซเคิลกันนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะเขากำลังทำสะพานข้ามแม่น้ำอยู่นะคะ ตรงถนนตรงบ้านเราตรงโรงเรียนพอดีนะคะ แล้วเนี่ยเขาทำถนนสองเส้นนะคะ เหมือนกับว่า เอ๊ะ เหมือนกับว่าทำไว้ให้คนแบบไปวิ่งเส้นนั้น แล้วตรงนี้อาจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า ทำเร็วมากเลยค่ะเนี่ย เริ่มเห็นเป็นสะพานแล้ว แล้วก็ที่เห็นด้านหน้านี้นะคะ เป็นร้านขนมที่ลินาเขาเดินมาซื้อขนมกับเพื่อนค่ะ อ๋อ แต่วันนี้ร้านก็ปิดนะคะเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ร้าน อ๋อ ร้านนี้ ร้านนี้ค่ะ ร้านขนมที่ลินาเดินมาซื้อกับเพื่อน วันหยุดคนก็มาเที่ยวสวนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะค่ะ อุ๊ย ทำไมวันนี้คนน้อย
Our memories faded. Sometimes I, I think of you. 너 없이 뭔가 좀 공허해. 난 날이 무너지는
กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ นี่ เดินลงมาจากรถก็เห็นน้องเต่าทองเลย ลูกหมาสามตัวทำบ้านเละหรือยังลูกหือ ให้อยู่ข้างล่างกันสามคนเนี่ย มามาละ กลัวเลย
Yeah. Yeah, 난 광진대교 건너면서 든 생각 없어. 맘에 드는 사람 넌 난 많이 컸어. 그냥 뒀어. 외로운 그 맘은 불 붙였지. 활화탄을 불고 서서히 태가네. 다리 밑 주저앉아 순식간에 지나가 시간 그냥 what's up. 후회할 순 없어. 어지러워 외정 외정 여러 마음들 흩어져. 난 돌아가
ลูกเบลขนร่วงเยอะมากอะลูก แต่หนูอย่าเพิ่งอาบน้ำ หนูแบบมาม่าอยากจะอาบน้ำให้หนูแต่มันหนาวอยู่ เดี๋ยวค่อยมันแบบให้มันร้อนๆก่อนเนาะ ค่อยอาบเนาะ นี่ก็แบบได้เวลาจะออกไปกินข้าวกันแล้วนะคะ
リナがいないやつは特別。
แต่นี่นะยังไม่กลับมา
ダメだよ、もう行くよ、もう。
เอาเล่นได้ไหมเนี่ยลูก
昔は滑ったよ。
อ๋อ เคยล้มเหรอ อืม
ない。
อ๋อ ไม่เคยล้มเหรอ อืมอืมอืม อืม โอ้ เลโอนี่มันหนาวนะลูกหนูใส่แขนยาวหน่อยไหม ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะ ตอนนี้หนาวนะคะ เห็นเลโอใส่เสื้อแขนสั้นนี่อยากใส่ตามนะคะ คือตอนนี้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศานะคะ ก็ถือว่าอากาศค่อนข้างอุ่นขึ้นค่ะ แต่ก็ยังหนาวอยู่ดีเพราะว่ามันแบบมีลมพัดนะคะ แล้วก็แบบมัน มันเย็นแล้วค่ะ มันจะห้าโมงแล้ว แต่เลโอเขาไม่หนาวนะคะ เขาเป็นคนแบบ เป็นคนไม่หนาวอะค่ะ ตั้งแต่เด็กๆเลย และนี่คือรินาไปเล่นกับเพื่อนนะคะ ยังไม่กลับมาเลยนะคะเนี่ย ก็เลยว่าเดี๋ยวป๊าป๋าเขาอยู่บ้าน เขาก็จะอยู่กับรินาค่ะ ถ้ารินากลับมา แล้วเดี๋ยววีกับริคุเลโอออกไปก่อน
Oh, oh, thinking about the way we mm, mm, just why
なんで今普通に行けたじゃん。
mm, oh, thinking about the way we mm, yeah. 잠시 멈춰서 너와 내가 나눈 말 생각해. 시간은
今家取られてる。
นี่เรามาดูบ้านเรานะคะ เพราะว่าเลโอริคุยังไม่เคยมา
え、え、何これ。
นะเด็กสนใจทางไปภูเขา <laughs> อันนี้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เราก็นี่เด็กสนใจทางขึ้นเขาทันทีค่ะ ทางขึ้นเขา <laughs> คือแบบ ขึ้นไปแล้วมันจะเป็นอะไรยังไงล่ะเนาะ ทางขึ้นเขาเนี่ย โอ๊ย แค่เห็นทางก็เหนื่อยแล้วอะ เฮ้ย อันนี้ทาง ทางเหนื่อยค่ะ ทางเหนื่อยอะ
うん。
ไปทางไหนอะลูกไหนไหน บ้านทางขึ้นอยู่ตรงไหน
うん。
อ๋อ นี่ทางขึ้นเหรอ
近いじゃん。
ทางขึ้นนี้เราก็แบบ
近いじゃん。
โอ้โห
え、近いよ、近いよ。あの、この。
เนี่ยค่ะ
ジャンバー持ってくればよかった。
จากตรงนี้นะคะ เราสามารถเดินขึ้นเขาแล้วก็ไปตามทางต่างๆบนเขาได้
今、秋じゃん。
โอ้โห ก็ถ้าเป็นสายแบบชอบปีนเขาคือสนุกเลยนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ย ถ้าเราเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ เขาก็จะมีอะไรแบบนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยเหรอคะเนี่ย อุ๊ย ลงมาลูกลงมา นั่นไงว่าแล้วต้องชอบ คือบ้านเราดู คือบ้านตรงนี้ดูง่ายมาก อันนี้เป็นบ้าน อันนี้ก็เป็นแม่น้ำนะคะ โอ้โห ทางขึ้นเขาและบ้าน
あ、どこ今。
อ่า แล้วก็ขอไปเล่นที่ตรงสนามต่อนะคะ ก็มาดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ ว่าประมาณไหน ตอนนี้คือห้าโมงกว่าหกโมงนะคะ ก็แบบเงียบสงบมากนะ เห็นไหมเด็กๆดีใจได้เล่น เล่น <laughs> อืม แต่จริงๆก็ยังไม่รู้นะ อ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นบ้านเรานะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำเอกสารอะไรกันเลยนะคะ คือรอเจ้าของบ้านเขาจัดการเรียบร้อย เขาก็จะนัดวันไปทำเอกสารต่างๆ แต่ก็คือชอบบรรยากาศอะนะคะ เพราะมันแบบแนวธรรมชาติแบบ อากาศดี แบบอากาศดีบ้านภูเขาแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็น Yellow Zone ก็คือ ก็จะมีบ้านที่อยู่ใกล้กับภูเขา ก็จะแบบ อ่า อาจจะแบบว่ามีการเตือนว่าอาจจะมีอันตรายแบบว่าดินถล่มอะไรอย่างงี้นะคะ แต่มาดูแล้วบ้านญี่ปุ่นแบบเยอะมากที่เป็น Yellow Zone เพราะว่าบ้านญี่ปุ่นก็อยู่กันบนเขา แล้วก็อยู่กันริมน้ำเยอะแยะ หรือไม่ก็ริมทะเลอะค่ะ เยอะมากที่จะเป็น Yellow Zone นะคะ พอถามคนญี่ปุ่นเขาเลยบอกว่า เขาก็ไม่ได้จะแบบมาคิดอะไรขนาดนั้นน่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าประเทศเขามันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ภูมิภาค ภูมิประเทศเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
Think about that. Mm, yeah. 잠시 멈춰서 너와 내가 나눈 말 생각해. 시간은 흘러 이젠 여기까지. Feels bitter that we're on our separate ways. Our memories faded. Sometimes I, I think of you.
แล้วน้องนี่ขุกเขาไปวิ่งวนทำไมคะเนี่ย เอาอยู่ดีก็วิ่งเล่น วิ่งวนรอบสนาม อ่ะ ไปขึ้นบ้าน เอ้ย ไปขึ้นรถ ขึ้นรถ <laughs> แล้วไปวิ่งทำไมเนี่ย
あ、ジョギングの時さ、ずっと。
อ๋อ อ๋อ ตอนที่หนูไปวิ่งจ็อกกิ้งอะเหรอทำอย่างนี้เหรอ
でずっとさ、呼吸してさ、走ったらさ、にじゅうびょう早くなる。
อืม อ๋อ เก่งจัง
ディーゼル発電機じゃん。
นี่มันเหมือนมันแวะดูร้านนี้
何時
นี่เขาปิดหรือเปล่าเนี่ย
昼ご飯とかあるよ。
เขาเขียนวันอังคาร เอ้ย วัน เขาเขียนแต่อาหารกลางวัน แสดงว่ากลางคืนไม่เปิดมั้ง แต่แบบร้านน่ารักอ่ะ
昼食しか書いてない。
黒火が。
มาหมาชอบตึกเนี้ย มันสวยนะ
あの、あれあれあれ。若村一楽しいか。
楽しい。
วันนี้กินง่ายๆนะคะ กินแม็กกันค่ะ เดี๋ยวซื้อกลับไปฝากป้าปากับลีนะ ทำไมนักเก็ตเยอะมากเลยอะ ก็ไม่ได้มานั่งกินที่ร้านแม็กนี่นานมากเลยนะคะ ตั้งแต่เลิกกิน เอ้ย ตั้งแต่เลิกเรียนคุมงก็ไม่ได้มาแม็กอีกเลย <laughs> ปกติตอนแบบมาเรียนคุมงใช่ไหมคะ หลังเรียนหรือว่าก่อนเรียนอะ ต้องมากินแม็กกัน คือชอบกินน้ำของแม็กมากกว่าน้ำของ Starbucks นะ เพราะว่า Starbucks มันหวานเกินไป
これが Just why, just why, mm, mm, Thinking about the way we mm, yeah.
แล้วก็อันนี้นะคะ สั่งไปให้ลีนะกับป๊าป๋า ปะลูกปะ
Yeah.
อืม คาจิกุ
Thinking about the way we think about the way we just
ก็มาหมานะรอลีนะตั้งนานลีนะก็ไม่กลับมาบ้านสักทีจนมันเย็นแล้วอ่ะ อืม มาหมาก็เลยต้องไปก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะมืดไง แล้วก็นี่ซื้อมาให้ลีนะหนึ่งเซต
I'min. Oh, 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 thinking about the way we mm, mm, just why.
นี่เขาแบบว่ามีลงหมูกระทะด้วยนะคะ ร้านหมูกระทะที่ญี่ปุ่น อุ๊ยอยากไปกินน่ะ แต่ถ้าจะอยู่ไกล <laughs> อยู่โตเกียวเลย หมูกระทะ สองพันเก้าร้อยหกสิบแปด เยนนะคะ แบบบุฟเฟ่ต์ วันนี้เราก็นอนข้างล่างกับน้องเรเหมือนเดิมนะคะ
แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ หากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะคะ じゃあね。
무뎌지는 그 감각에 어느새 집중돼. Lost but prefer not to be found. Oh, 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 thinking about the way we mm, found just why, just why mm, oh, thinking about the way we mm, yeah. Yeah, 난 광진대교 건너면서 든 생각 없어. 맘에 드는 사람 넌 난 많이 컸어. 그냥 뒀어. 외로운 그 맘은 불 붙였지. 활활 타네 불꽃 서서히 태가네. 다리 밑 주저앉아 순식간에 지나가 시간 그냥 what's up. 후회할 순 없어. 어지러워 외정 외정 여러 마음들 흩어져. 난 돌아가면서 기억이 하나 둘 그냥 없어져.